สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดที่มีนะคะ ก็เดี๋ยวนี่แหละสกุชชี่ ก็มาเริ่มตั้งแต่เราจะเรียงอันดับตามที่เราชอบนะคะ ก็ไปนี่เลย นี่นะคะก็จะเป็นอันแรก <laughs> นี่อันแรกอันที่หนึ่งเราชอบอันดับหนึ่งนะคะเป็นสกุชชี่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลย เราลองแกะออกมาดูกัน อันนี้ก็แกะแล้วนะถึงรู้ว่าชอบไง มันจะเหมือนของจริงมาก หอม มีคนอยากกินด้วย <laughs> นี่ค่ะ น่ารักดูข้างหลังสิ เขาทำงานละเอียดมากเลยนะคะ ดูค่ะ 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 สโลนะ ดู น่า สวยน่ากินเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ แฮปปี้นี่ สิ่งชิ้นต่อไปมาแล้ว นี่ค่ะ เมื่อกี้ นั่ง นี่นะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่บางแผ่น นะคะ น่ารัก เราก็จะไม่ถนัดเรื่องสกุชชี่นะคะถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัย อย่าด่านะขอร้องอาจารย์ เอื้อ แกะยากมากเลย เออใช่นี่ค่ะ นี่ มันไม่สโลว์มันสโลว์นิดนึงดูดีๆนะ มันก็สโลว์นิดหน่อยนะคะ ก็น่ารัก เออตอนแรกนะคะ เราไปถาม เราไปถามคุณปู่อะเราไปถามคุณปู่แล้วว่ากินขนมปังไหมเออยื่นให้อย่างนี้เลยกินขนมปังไหมบอกว่าเอาเลยบอกว่าข้าวมันขนมปังปลอม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลย นี่นะคะชิ้นต่อไปที่เราชอบ มันก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ญี่ปุ่น Channel ก็อาจจะมีรอยเลอะรอยขาดนะเราเล่นไปนานแล้ว บางคนนะเราไม่ชอบเลยอะ มือเปิดสลามแล้วก็มาเล่น มันก็จะเลอะอย่างที่คุณเห็นนะคะ ไม่ดีมันไม่ได้ขาดนะมันเลอะนะ ดูดูดู แต่มันก็น่ารัก นำเข้าจากญี่ปุ่นมันเนื้อหนัก มันเนื้อแน่น มันสโลว์ เดี๋ยวเราจะบอกราคาดีกว่า อันนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทเอง บางคนอาจจะซื้อมาแพงกว่านี้นะ อันนี้เก้าสิบบาทค่ะ ส่วนอันนี้ <laughs> อันนี้คือประมาณ ห้าสิบบาท ถูกไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย นี่นะคะคือชิ้นต่อไป ก็เป็นเออโดนัทนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคาเออ สี่สิบบาทค่ะ ไม่แพง แกะ นี่เป็นยังไง สวยไหม เนื้อเนียนมาก อันนี้งานไทยนะคะ เก็บงานละเอียดมาก ก็ดีนะ ดีอยู่ นิดหน่อย นี่ค่ะ ก็น่ารักอยู่ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ปิ้งนี่นะคะก็จะเป็นเออ เออขนมปังกะโหลกเอง น่ารัก อันนี้ซื้อมาในราคา สี่สิบบาทเหมือนกัน ไม่แพงนะคะ โอเค มาดูความสโลว์ความหนักความแน่นของมัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ ชิ้นต่อไปนี่ก็ สี่สิบบาทเหมือนกัน อ่า มันไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะคะ ต่อไปไปดูชิ้นต่อไปกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นเออกันแล้วกันแล้วค่ะบ๊ายบาย ไปดูชิ้นต่อไปกัน นี่ก็เหมือนกัน อันนี้สิบบาท ถูกมาก ไม่สโลว์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนจบกัน โอเค ก็อย่าลืม